นี่เป็นวัตถุมงคลของแม่บุญเรือนนะครับ โตงบุญเติมนะครับที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ก็เป็นล็อกเก็ตนะครับมีขนาด เล็กและก็ขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน วันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ขอเชิญร่วมทำบุญปิดทองลูกนิมิตพระอุโบสถวัดสัมพันธวงศ์ นี่เป็น รูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับกับสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านบนเป็นพิพิธภัณฑ์คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมนะครับ ขึ้นมาก็เป็น รูปเหมือนนะครับ คุณแม่บุญเรืองนะครับ เราก็มากราบขอพรได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวัตถุมงคลกันนะครับ เหรียญนี้ 1,000 นะครับ เป็นแบบเล็กๆก็มีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีล็อกเก็ตนะครับ นี่ก็ 1,000 นะครับ พระกิ่งชัยวัฒน์ นี่ครับ นี้ 400 นะครับ แล้วก็มีหนุมานด้วยนะครับ หนุมานนั้นก็ 1,000 นะครับ ท้าวเวสนั้นก็ 1,000 นะครับ ตรงนี้จะไม่แจ้งราคานะครับ ก็จะ บอกราคาเฉพาะที่ทางวัดติดไว้นะครับ นี่เป็นเหรียญ เล็กๆนะครับเป็นสามเนื้อ น่าจะราคา 1,000 นั่นแหละครับที่เขาติดไว้เนี่ย นี่ครับเป็นล็อกเก็ตเล็กๆนะครับล็อกเก็ต นี้700นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วพนมมือขึ้นมานะจ๊ะว่าตามพร้อมกันนะจ๊ะ
แล้วก็
หากแม้ดวงจิต
เหรียญนี้500นะครับเหรียญนี้500
ของคุณแม่มีจริงแล้วไซ จงดลบันดาลให้ ในการขายที่
แล้วก็ล็อกเก็ตนี้ 1,000นะครับถ้าล็อกเก็ตใหญ่
จงประสบผลสำเร็จ
ถ้าล็อกเก็ตกลมๆนี้
ดังใจหมาย
700นะครับ
แล้วลูกจะกลับมาถวาย กล้วยน้ำว้า
แล้วก็จะมีตลับอธิษฐานเม็ดยาคุณแม่แร่ทรายเงินทอง ผงกระเบื้องปี 2498 นะครับ แล้วก็พลอยอธิษฐานผงพุทธคุณบูชา399นะครับนี่ นี่ครับขอเชิญสั่งจองวัตถุมงคล พระพุทโธน้อยย้อนยุคแม่บุญเรือน โตงบุญเติมรุ่น บูรณะพระอุโบสถณวัดสัมพันธวงศ์นะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อร่วม บูรณะพระอุโบสถวัดสัมพันธวงศ์นะครับ นี่ครับเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับก็โทร 0880 1541 41นะครับแล้วก็063 6453254 แล้วก็ 0985959626 นะครับ ถ้าสนใจวัตถุมงคลนะครับ พระพุทโธน้อยย้อนยุคแม่บุญเรือนนะครับ ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับนี่สวยนะครับ
มันไม่ไหว
นี่นะครับเบอร์โทรนะครับโทร 088 015 4141
แต่ที่สอง
063 645 3254 แล้วก็ 0985959626 นะครับ นี่ครับก็จะ
มีคนมาขอ
คนที่มาก็จะมาขอเรื่องการเงิน
บอกมันขวดเล็ก
แล้วก็เรื่องสุขภาพนะครับ
ไม่มีคนเล็กมีคนกลาง ขายที่ไหนอะ
ที่ชลบุรีเจ้าค่ะ
ชลบุรีเอาไหมพี่โจ้
เป็นบ้านค่ะ
เดี๋ยวเขาขายที่ แล้วขายบ้านอะ ชลบุรี ติดทะเลด้วยนะ
วัตถุมงคลก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ
ข้างหลังติดเขาอะ ตัวบ้านติดธนาคารใน3 เดือนแล้วยังไม่ได้จ่าย
เดี๋ยวเพื่อนๆก็โทรมาสอบถามนะครับ มีทั้งรูปหล่อนะครับขนาดต่างๆนะครับ นั่นครับ
ไว้บนมือแม่เปิดเจอตังเปิดเจอตังเปิดเจอตัง
นี่เป็นข้าวตอกพระร่วงนะครับ
เสร็จแล้วให้บนไว้หรือเปล่า ว่าไงนะ
ป้องกันศัตรูอันตรายแล้วก็เบี้ยจันทร์ เงินไหลมานะครับ ปูนอธิษฐานรักษาโรคแล้วก็ผงมงคลโสรสนะครับ
อืม ไม่มีบุญของผมมันไม่มีบุญของเขานะ ผมอะ
ศิลาน้ำใส่ในน้ำใสในปูน
ฮะ
เป็นของอธิษฐานนะครับ แล้วก็เพชรหน้าทั่งนะครับ ทรายเงินทรายทองกันไฟไหม้
อ๋อเห็นแล้ว
โปรยที่ดินมีมูลค่าสูงนะครับนี่
ตอบไปแล้วบอกไม่ให้มีอะไรเปล่า
เปิดร้านด้วย
หืม
เปิดร้านด้วย
เป็นของดีนะครับที่ทางวัด ใส่ตู้ไว้ให้เราได้ชมนะครับ เป็นผงพุทธคุณต่างๆ
ไม่เปิดอะไรแต่ว่า
ถุงเขียวอธิษฐาน
แล้วพี่แจ็คไม่ได้เอาแมวเนี่ยพี่แจ็คเขากลับไปแล้วเหรอ
พริกไทยสาคูรักษาโรคธัญพืชการงานเจริญงอกงามนะครับ
แล้วเปิดกล้องเบอร์ฟ้าเลยไหม แล้วไอที่ยังไม่ได้เซ็นอีกอะโอ้
นี่ก็เป็นพลอยอธิษฐานคุณแม่บุญเรือนนะครับโตงบุญเติมนะครับ
ก็
ที่ท่านได้อธิษฐานไว้นะครับ
บอกพี่ไปแล้วบอกพี่
นี่ครับเป็นวัตถุมงคลต่างๆนะครับ
เบิกไม่เป็นผมอ่ะ
นี่
ชอบทุกกรณีเพราะว่า
ที่
คุยกับ
แม่ได้อธิษฐานไว้นะครับ
แล้วว่าถ้าจะเบิกพระถ้าเป็นพระ ทองคำ
วันนี้ถือว่า
ไม่บอกผม
เรามีบุญนะครับได้มาเห็นนะครับ
แต่ถ้าเป็นพระเหล็กพระผงอ่ะให้พี่ยอดไปเบิกของตัวเองอะไรอย่างนี้ไง อืม แต่ถ้านอกจากนั้นนะพวกผมน่าจะต้องไปส่ง
ให้เขาไปส่งเฉย
นั่งโบ๊ะไปดีกว่า
นี่ก็เป็นชุดของ
นั่งโบ๊ะไปดีกว่าลองถามพี่ดูลองไปคุยเฉย
แม่บุญเรือนนะครับ
แต่รอพวกผมมีรถก่อน แซง
อะไรไอ้นั่นใช้รถใคร
ใคร
ไอ้แต้มอ่ะ
ใช้รถอาจารย์
ด้านไหน
อาจารย์เงินไง
เวลาไปเที่ยวไปอะไร
ไม่ ไม่นะไม่ค่อยได้ส่วนมากไปงานมากกว่า
เอ้าเวลาไปโคราชอย่างเงี้ย
นะ
เวลาไปโคราชรถใครไป
ที่มันไปบ่อยๆเหรอไม่มันขับรถให้นี่เลขา
ล็อกเก็ตคุณแม่บุญเรือน
วัดที่ไหน
โตงบุญเติมสมทบทุนบูรณะพระอุโบสถวัดสัมพันธวงศ์
โคราช ใช่เตี้ยมันต้องไปวันนี้แต่มันจะไป มาอยู่วัดเตี้ย
ล็อกเก็ตฉากทองคำบูชา
วัดเตี้ยจระเข้ ผมขับรถให้เขาอยู่นะ
1,000 บาทขนาดเล็กบูชา
เตี้ยไปขับรถให้วันนั้นเขารถเกิดรถตีมั้ง
800 นะครับ ล็อกเก็ตฉากเขียวเหนียวซับบูชา
เขารู้จักผมพี่โจไงเขาก็เลยให้ไปช่วย
1,000 ขนาดเล็ก
เขาก็เป็นคนขับให้
800 นะครับ
นั่งกันเลยนั่งกันเลย
เดี๋ยวผมมาเอาของให้พี่โยก่อน
นี่ครับวิธีขอพร ก็จะมีโอ่งเขียวเหนียวซับนะครับ ก็จะขอเรื่องการเงิน แล้วก็ขอเรื่องสุขภาพนะครับ ขอเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ขอเรื่องโชคลาภวาสนานะครับ ก็จะมีอัฐิแม่บุญเรือนนะครับ แล้วก็เกศาแม่บุญเรือน พระธาตุนะครับ องค์แม่บุญเรือนนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ก็ ไปไหว้ แม่บุญเรือนด้านบนก็มีนะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลอยู่บนโน้นด้วยนะครับ แต่ข้างบนก็ ไม่ค่อยแจ้งราคาชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านล่างเราก็เข้าไปไหว้ขอพรได้นะครับ นี่ครับภายในวัดนะครับ ข้างในก็จะเป็น บรมครูหมอชีวกกุมารพัฒน์นะครับ อันนี้เป็นอาคารหอบูรพาจารย์สมเด็จพระมหา วีระวงศ์มานิต หลังจากชมวัตถุมงคลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพา ขึ้นไปในโบสถ์นะครับ โอ้ลมแรงนะครับเพื่อนๆลมแรง โอ้ย ลมแรงมากเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ สำหรับใครที่สนใจวัตถุมงคล ผมก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ก็ มาพูดคุยสอบถามได้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ